ขอสวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พรสตางค์พารวย จะขอแนะนำวิธีการจุดธูปให้ถูกวิธีว่าจุดกี่ดอก ถึงจะถูกต้อง และการจุดที่ถูกวิธีนี้จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปแค่ข้ามคืนนะครับ เพื่อเป็นการบูชาทั้งหลายเป็นไปอย่างถูกต้อง และเหมาะสมตามความเชื่อและวัฒนธรรม ดังนั้นก็อย่าลืมจดจำและนำไปใช้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและคำอธิษฐานที่เป็นจริง ขอให้นำคลิปนี้นะครับไปปฏิบัติก็จะได้สิ่งที่สมหวังนะครับ ติดตามได้นะครับ จุดธูปหนึ่งดอก เป็นเรื่องของการเน้นหรือเจาะจงในเรื่องที่เกี่ยวกับผีบ้านผีเรือนไหว้เจ้าที่เจ้าทาง จุดธูปสองดอก เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณและการจุดธูปบนอาหารนะครับ ส่วนการจุดธูปสามดอก เป็นการจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และจุดธูปจำนวนสี่ดอกเป็นเรื่องเกี่ยวกับธาตุธาตุสี่ใช้ในการสวดเสริมดวงชะตาราศี ส่วนการจุดธูปห้าดอกเป็นการจุดธูปบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่และครูบาอาจารย์ จุดธูปหกดอกเพื่อเสริมดวงชะตาตามกำลังไฟของอาทิตย์สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ และจุดธูปเจ็ดดอกบูชาจิตวิญญาณตามศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่และครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว จุดธูปแปดดอกเป็นการเสริมดวงชะตาตามกำลังพระอังคารและตามจำนวนอัฐดวงดาว จุดธูปเก้าดอกบูชาผู้มีพระคุณพระภูมิเจ้าที่เทพทั้งหลายเจ้าป่าเจ้าเขาลูกเทวดาศาลพระภูมิศาลเทพ จุดธูปสิบดอกเกี่ยวข้องกับธาตุไฟตามกำลังของพระเสาร์มีกำลังสิบเพื่อใช้ในการสวดสวดเสริมดวงชะตา ธูปสิบเอ็ดดอกใช้บูชาเทวดาชั้นสูง ส่วนธูปสิบ สิบสองดอกบูชาตามกำลังพระราหูใช้ในการสวดเสริมดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน นะครับ และ สิบสี่ ดอกใช้จุดธูปบูชารูปปั้นพระสงฆ์เป็นการบูชาคุณพระสงฆ์ แล้วก็ สิบห้า ดอก จุดธูปสิบห้า ดอกใช้สวดบูชาดวงชะตาเกี่ยวข้องกับธาตุตามกำลังของ ดาว ดาวจันทร์ แล้วก็ธูปสิบหกดอกเป็นการจุดธูปบูชาเทพชั้นสูง บูชาเทพชั้นครู หรือพิธีกลางแจ้งที่มีอัญเชิญเทวดา จุดธูปสิบเจ็ดดอกเป็นการเสริมดวงชะตา สวดเสริมดวงชะตา แล้วก็ จุดธูป สิบเก้า ดอก บูชาเทวดาทั้งสิบทิศ จุดธูปยี่สิบเอ็ด ดอก บูชาพระคุณพ่อ การบูชาแม่พระธรณี และก็จุดธูปสามสิบสอง ดอก ใช้สวดชุมนุมเทวดาทั้งสี่ทิศ การไหว้สิบหกชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน และหนึ่งโลกมนุษย์ จุดธูปสามสิบเก้า ดอก บูชาพระแม่โพธิ์ศพ จุดธูปห้าสิบหก ดอก เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ บูชาคุณพระพุทธเจ้า จุดธูปร้อยแปด ดอก เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการประกอบพิธีกรรมสวดเสริมดวง ดวงชะตาและบูชาสิ่งสูงสุดทั่วโลกทุกชั้นฟ้าทั้งหลาย เพื่อเป็นการไหว้บูชาทั้งหลายเป็นไปอย่างถูกต้องและเหมาะสมตามความเชื่อและวัฒนธรรม นำไปใช้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตทุกท่าน ส่วนจุดธูปสามสิบหก ดอก เป็นปักกลางแจ้งขอขมาเทพและเหล่าเทวดาเจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรรมนายเวร ชีวิตจะดีขึ้นทันตา นะครับ อันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับนำดอกบัวหนึ่งกำ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะครับ แล้วก็กล่าวคำขอขมา นะครับ ที่ได้ล่วงเกินไป จากนั้นก็นำ ดอกไม้ไปไหว้ ไปไหว้พระพุทธรูปที่ ที่เราเคารพบูชานะครับ ก็จะเป็นสิริมงคล แก่ครอบครัว นะครับของเราแล้วก็จะมีโชคมีลาภ ตามที่เราสิ่งที่ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ ขอให้ทุกท่านลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ